สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับ Home Buyers Update อี พี พิเศษของเรานะคะ ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยกับโครงการ เมอิ Avenue Srinakarin ค่ะ อี พี นี้หญิงและพี่เคนนี่พาทุกคนเข้ามาภายในบ้านค่ะ มาดูว่าการออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พอหญิงเดินเข้ามาภายในเนี่ยรู้สึกเหมือนมันมีหนึ่งฟังก์ชันก่อนที่จะเข้าสู่ภายในตัวบ้าน มันเหมือนแบ่งสัดส่วนการใช้งานไว้
อารมณ์เป็นยังไง หญิงเข้ามาถึงอารมณ์แรกเลย Impact แรก
คือรู้สึกว่ามันโปร่ง
อืม
มันไม่ถูกปิดกั้นใดๆ
ครับ
ที่มาที่ไปในการออกแบบจุดเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะพี่เคนนี่
พี่แบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
นะครับ ในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ย บริเวณตรงเนี้ย
อือหือ
แถวนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเกงกังนะในภาษาญี่ปุ่น
อืม
นะครับ ถ้าเราดูหนังโนบิตะ ดูหนังในหนังญี่ปุ่นเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเขาจะต้องมีช่อง มีบริเวณให้ถอดรองเท้านะครับ มี step step เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ฝุ่นอยู่บริเวณนี้
ค่ะ
ถอดรองเท้าเสร็จปั๊บขึ้นบ้านไปนะครับ ตรงนี้เรียกเกงกัง ที่แปลกคืออย่างนี้
อือหือ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก
ค่ะ
และทุกบ้านมีเกงกัง ทุกทุกบ้านนะครับ every single home มีเกงกัง เขาเลยรวย ใช่อย่างนั้นหรือเปล่า บังเอิญในแง่ของฮวงจุ้ยเนี่ยศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าลานหมิง ลานหมิงคืออะไร ลานหมิงคือบริเวณที่รับพลังงานจากด้านนอกเข้ามาในบ้าน
อือหือ ก็คือจุดนี้นี่เอง
จุดนี้นี่เอง
ค่ะ
นะครับ เรามีลานหมิงนอกบ้าน เพราะว่าเราวางโครงสร้าง Master Plan เราเป็น
อือหือ
Avenue เพื่อดึงพลังงานนะครับของมังกร Infinity เข้ามาในบ้าน
ค่ะ
เป็นลานหมิงนอกบ้าน และในบ้านเราก็มีลานหมิงอีกเช่นกัน เพราะเราเชื่อว่าจะดึงดูดพลังงาน ดึงดูดโชคลาภดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
สำหรับผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้
ค่ะ ซึ่งพอเข้ามามันก็เหมือนอย่างที่บอกคือมันแบ่งฟังก์ชัน แล้วในแง่ของการตามหลักฮวงจุ้ยก็คือดึงพลังงานเข้ามาด้านในบ้านถูกไหมคะพี่เคนนี่
ถูกต้องครับ ได้ทั้งวิทยาศาสตร์ใช้งานได้จริง
อือหือ อือหือ
สะอาด และยังได้ในแง่ของฮวงจุ้ยด้วย
ใช่ โอ้โห การแบ่งสัดส่วนการใช้งานถือว่าลงตัวแล้วก็ถูกหลักฮวงจุ้ย
ถูกต้องครับ
ค่ะ นอกจากนี้ภายในบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่พี่ออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยอีกไหมคะ
เราคงจะพูดไม่ได้ทุกเรื่องนะเพราะถ้าเราอธิบายทุกเรื่องนี้ต้องทำประมาณ
อืมค่ะ
สามสิบ กว่าตอน
โอ้โห หรือถ้าใครแบบสนใจแบบรายละเอียดลึกๆจริงๆนะคะ สามารถแวะมาชมโครงการเจ้าหน้าที่หรือว่าพี่เคนนี่เองก็สามารถอธิบายทุกจุดได้อย่างละเอียดตั้งแต่เช้าจรดเย็นได้เลย
ยินดีครับยินดี อธิบายได้ทั้งวันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาดูแบบเป็นตัวอย่างนะทุกคน เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างค่ะ
ดีครับไป
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้เลยครับ อันนี้ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ภูมิใจนำเสนอ
นี่คืออะไรคะ
จริงๆคือเสาบ้าน บ้านทุกบ้านต้องมีเสาอยู่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้วิศวกรเขาออกแบบมาต้องมีเสานะครับ
อือหือ ค่ะ
วางตำแหน่งนี้จะได้ฟังก์ชันนั้น วางตำแหน่งนั้นจะได้ฟังก์ชันนี้ แล้วซินแสมาเกี่ยวยังไง ตรงนี้เนี่ยซินแสก็มาชาร์จเลย ถ้าคุณวางเสาตรงนี้
ค่ะ
ขนาดต้องเป็นเท่านั้น ต้องเป็นเท่านี้ ตัวเลขถึงเป็นเลขมงคล สิ่งที่วิศวกรทำก็คือคำนวณขนาดเสาใหม่ ให้ได้ตามซินแสบอก แต่อ้าวคำนวณเสร็จแล้วยังไง เพราะปรับขนาดอาจจะต้องปรับขนาดคาน
อืม
ปรับความหนาของพื้นปรับอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของวิศวกรรมให้มันลงตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ทำงานใกล้ชิดกันมากเลยระหว่างซินแสกับวิศวกร
ค่ะ
ออกแบบอย่างนี้อาจารย์บอก เอ้ย ปรับให้เล็กลงนิดนึงได้ไหม
อือฮึ
architect บอกว่าถ้าเล็กลงแล้วหน้าต่างไม่สวยครับ งั้นขยายนิดนึง ถ้าขยายนิดนึงแล้วยังไง คานต้องขยับไหม ตรงนี้ทำงานกันใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้เราต้องการให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ได้พลังงานดีสุด
อือฮึ
ได้อะไรอะไรที่มันจะส่งเสริมความมั่งคั่งความร่ำรวยให้ผู้อยู่อาศัยสูงสุด
ค่ะ
เราเลยต้องทุ่มเทและทำตรงนี้
ค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับการออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยของภายในบ้านหลังนี้ยังมีอีกหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปเลยค่ะ